สบายดีพี่น้องสบายดีเป็นสุขสุขคน
แค่ไม่คือแค่ว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเสี่ยวคือเก่าคือเดิมจ้า คำเลย
ตัวใหญ่นะเร็ว
ป้าดจักเสียงจักเสียงเอียงอึกกระทึกนึกน้องอยู่พี่น้อง
ปากกับปากตาบอด
โอ้พักกันนั่งคิดเบ็ด
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องลิงลิง
ไปซื้อเครื่องก่อน
ไปโลดกระจัดให้ไปโลด
อืมแล้วเจมว่าบ่แซ่บแท้
เพิ่นใส่อะไรเพิ่นนั่นไหลอะไร โอ้
มีแต่ทีมงาน YouTube ทั้งนั้นเลยจ้ะอ้าวจักอีหยังอันนี้ก็ได้
สบายดีพี่น้องมาตกปลาน้ำกันเด้อ
อ่า
คิดเบสคิดเบ็ด
ตกปลา
คิดเบ็ดคิดเบ็ด
ก็คือมาเนาะมื้อนี้เนาะ
คิดเบ็ดกะ คิดเบ็ดข้างทาง
ดูพี่น้อง
รถ
ไปดีเด้อ
สบายดีพี่น้องจ้า
สบายดีเด้ได้อีกแล้วแล้วเบ้าดำคือมาหันแท้
จับปลาซิว
<laughs>
โอ้ทอดกรอบ
บ่อนเอาตามหุ่นได้หุ่นไปหุ่นมัน
บอก
เออ
ย้อนกับโบแม่นเอาเว้าไดเพราะแต่เพิ่นมาคิดนี่นะปู้มีแต่แบบ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอ็กซ์ เอ็กซ์เลยนะมีแต่ใส่
เอ้ย
เอ็กซ์ เอ็กซ์
เบิ่งจากอัน คนก็พอ
ต่อแล้วต่อแล้ว
บ่ต้องเบิ่งหยังหลายพี่น้องเอ้ย
แล้วจอดนะเอามาได้เลยมีแต่ S S S
S S ต้องใส่ S
แน่คือตัวใหญ่แล้วนะ
ต่อแน่ไว้
พวกเธอไปเอาเวทมาที่ไสนี่
ว่า เอาเป็นมาใส่ก่อน
อุ้ยป่ามันสิบ่เหลื่อมตาบ่เจ
อยากมึงอยากคิดว่าที่เอื้อม
โอ้ยมันสิเกี่ยวมาฮอดตากล้องพี่กูว่าเบิ่งคักแล้ว <laughs> มันคิดเบ็ด
คือประมาณวะ
โดงไปเบิดตอน
เบาน้ำมานี่เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ได้แล้วเนี่ย
สบายดีพี่น้องยังไม่ได้สบายดีกล้องอยู่
เบาเอื้อชาแนว
ชอบผมชอบ มึงเอาขึ้นมาเห็นนะมันมี
มึงก็อีหยัง
เอาอีกเลย
มันใครหมดเลย
บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้อง พากันคิดเบ็ด
มึงเจ้าได้เกาะงบอย่างเงียบ
ว้าวได้แล้วพี่น้อง
อ่าเบาเอื้อคือมานเด้
เจ้าคือหมานเจ้าคือมานั่งนี่นี่
ตัวใหญ่อีหลิ พูนน่ะ
แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
ฮาด ตัวใหญ่เรื่องเบาเอื้อนะ
เอาโพด
วัดนี่ครับ
ได้บ่ยิน
สมพอมันสมพอมัน
พนักงานโพสทางนั้นก็ได้พนักงานอันโอ้ยเป็นแต่สิบ่ได้กินดอกเบิ่งคักเลย
พอ เออสมพอ
อย่าให้โพสเถอะ
โอ้ยฮะมึงอย่าเอามาใกล้ไร
เฮ็ดหยังก็เจโอ้ยบ่ได้ปลาบ่ได้ปูเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
โตโน่อย่าขี้โน่
นี่สิตาย
อย่าขี้โต
เบิ่งพี่น้องรอเบิ่งอันซอสเด็ดอันเบาเจสิตีตีลังกาลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เอาคือไปเลยใหญ่
<laughs>
ผู้กวนก็กวน
มันสิได้ปลาบ่หมู่เจ้า
บ่ป้อมลงแล้วดึงเห็นไหม
นู
เออดึง เอา มันคือบ่ได้
มันคือบ่ได้
เติด
เด้อนอนลงห้ำนอน
ยิงแขวอยู่เติดยิงแขวอยู่
บ่เห็นดอก
ยิงแขวเด้อ
ไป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 หลุดหัว
เวนรถกระดูดนองแล้วก่อน
เลยค่ะ เดาะเลย
อืม
อย่ามากวนได้
เอามาเบสนะสิคิดนี่
อืม
จะปลาตาบอด
สร้างบักอันนี้
เอา
<laughs> หาว่าเอาเข้างาน
เอา
โอ้ยเนาะ
มีปลาตาบอดปลาน้องยังสิบอกให้
ตัวมันกินนะปลาตะบอดนะ ตอดแล้วน้อย ตอดแล้วตอดแล้ว
ลงไหม
ตอดแล้วตอดแล้ว
ลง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 
ดึงลง ดึงเอาดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุ้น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  ลุ้นลุ้นลุ้น
ป้อมตะจอน
ดึง
เงียบคีบหลอนนะ
ดึงเนี่ยเอ้ยดึงนี่
เนาะไปแล้ว
ได้อยู่
คิดนะบาทนึงวะ
โหยนี่เนี่ยนะเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
เออเอามา
จะเข้ามาอีหยังคิดวะ
มา
สิคิดเอาป่าใหญ่อยู่
นะเอามาเบ็ดมือจ้ะนะ
ข้าวมันต่อเลย มันต่อเธอ
คือเฮ็ดป้อมเลิกแท้ เบิ่งเฮ็ดอิหยังเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขา โพดโพ
โอ้ยสร้าง
เอ็ดเบ็ดกลางน้อง
มันร้อนไหวนะนี่นะ
เออ เฮ็ดอิหยังก็จะแม่นชาติ
ปลากับตัวใหญ่ในดึงเพิ่นลง
โอ้ยดึงลงเนาะ เฮ็ดอิหยังก็โพดโพ
ไม่ของงานเบ็ดเนาะ
เบ้าน้ำคือหมานแท้วะ ได้อีกเลยหักโต กะหุ่นดีดีเหลือเกิน
หุ่นตามคนคิด
อืมตามคนคิด
เจ้าจอดนะบ่ได้หยัง
บ่น้อยบ่ บ่น้อยน้อยก็เอานะ
เด้ออยู่กลางน้องเว้ย
เบิดดวงเบิดนั่นนั่น
ได้เลย
สายตา ได้สิได้อีโนเบิ่งแหน่
มันนี่ไปอยู่เจ๋พุ่นแล้ว
จะมาเฮ็ดหยัง
อยากยกขนม
เบิ่งไง
เอาขนม
เอา
เบิ่งไง
ได้อีกเลย อ้าได้แล้วสะจอนได้แล้วสะจอนได้แล้ว พี่น้องสะจอนได้แล้ว
งามเนาะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ผ่านพอ
หุ่นดีหุ่นดี
ไปใส่
เออแยกเกิบมาแล้ว
บ่
ได้อีกแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว สะจอนมานี่แล้ว
โอ้ยเจ๊
ว่าอะไร
นี่ปลาไปที่นี่
ได้โลกของมันเกิดมันมาเสียเก่า
ผมกวนน้ำตามๆ
บ่าวน้ำน้ำมาอีกแล้ว หักได้แต่ละตัวเด้อปุ้ยหุ่นดีขนาดเลย
ปากข้าวมนต์ก็ทำนี่เนาะ
ปลาซิว
บ่มีฮอด
ขออยากขอกินนี่เด้อเจ้าถิ่นเจ้าทานเจ้าน้องเอ้ยให้สุขให้มันให้ต
เจ้าน้องนั่งอยู่นี่
ี ขออยากขอกินนี่เด้อเจ้าถิ่นเจ้าทานเจ้าน้อง
เจ้าน้องก็นั่งอยู่นี่
จำเป็นต้องนั่งแน่นั่นว่าขีดเบ็ดก็ได้
ถือไว้ใจได้
โอ้ยสิเป็นวินเลยโอ้ย
ออกมา
สิเป็นวินย้อนป่าก็ได้
มันก็บ่ได้แน่ต่อแล้วบัดนี้
โอ้ยซิมทำเว้ยเอามา
มันเหลื่อมตาตา
อ่ะ
เพื่อมันจะกิน
ว้าว
เออบ่าวน้ำได้อีกแล้ว
วันนี้เราจะขึ้นเจสกีแล้วนะ จะขึ้นเจสกี
เจ๋ อย่าให้มันบึ้มบั้มในลูกป่าสิตื่น
เพราะว่าคันคันแดดเบิดมัน
แล้วโตขึ้นแล้วนะ
นั่น มันเจ๊
โตขึ้นแล้วนะ
คันแดดเบิดมันจะกินอยู่เบ็ดเกิน
เป็นไง
ตามเหลื่อมตา
โตขึ้นแล้วนะ โตขึ้นแล้ว
ลงให้ ลงให้ใคร
แต่เบ็ดไปเกาะมาเลยนะ
จดจด
เราจะโต้ขึ้นไป
เหลือนะ
มันเข้าบ่ได้ ออกตอนนี้ขึ้นกันแล้วป่ะ มาชัดมาละเออ
โอ้ยตกจากพี่ดอกเอ้ยบ่ได้จ้ะ ค่าจะไม่เป็นของเฮามันก็จะไม่ได้นะคะ
เจ๋
กูกวนจะกวน
ขยับขยับมา
คอยลบก่อนพี่น้อง
สิอันถือเบ็ดเจ้าโจรเขาเอ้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 า
ดึงดึง
เจ๋
ดึงนี่
ให้มึงนั่งลงเลี้ยวมึงนั่งแล้วมึงกวดเลยนี่
เอาแฮดึงแฮฮะ เอามันลงเลย
แล้วก็เละเอาสู้ดึง
เบิ่งบัดนี้แพ้มันก็ลอยมาแล้วบัดนี้
เรานี่มันงัดขึ้นนี่งัดตรง
หนักเสียขาวเลย
ได้สมได้ก็บ่เคยว่าสิได้ตัวใหญ่นะหมู่จักเทื่อ
ได้อีกเลย เออ โอ้ยเต้นโชว์สเต็ปอยู่
เอาอันเบ็ดมาดู เบ็ดนั่นแหละ
มันก็เสียบบ่ได้อันนี้
โอ้ ยแม่นเว้ยเฮ้ย
โยนโยนเลยแบบ ลูกแม่นเลยนะ
แค่แค่น้อยพอเลย
โอ้ยสิไปเสียงเธอละแม่ไข่น่ะบ่ได้ซีแหละ
ไปเฮ็ดให้กูแน่ ช่างตัวใหญ่ซะเหลือเกินปล่อยนะเอ้ย
เอาเลยนะ
เอาด้วยอะไร
เอาด้วยเลย
แล้วเอาเนี่ย
เอา
น้อยเกิน
เอาตัวเอาโอ้ยจะน่ากระตุกน้องแล้วนะ
อืมตัวน้องพอดี
ลุกลง
จักเด้เพื่อตกลงไปได้ได้กินน้ำได้ช่วย
เป็นบักนัดสามบาทนี่
เพื่อนเอาได้นะช่องเอ้ย
เอาจ้า
โจรบ่ได้ตัวใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ
เขาจอดไปได้ตัวใหญ่ปะ
อืมสจอนได้แต่ตัวน้อย
ตัวน้อยๆนี่มันเขาเขาจอดเลยนะเนี่ยเนาะ
เฮ็ดมาน้อยเลยกับ
เออ
นี่น้อย
โอ้ป่าได้ลายเตอะพี่น้อง อืมเดี๋ยวบักลาย
เอ๊ะไปไหม
เอาไปเอา
ตัวบักใหญ่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
ลายเตอะพออยู่พอกินจ้ะ
นี่ครับ ลงพี่
รถก็มาวุ่นวันวุ่นวันปู้ขักขนาดเลย
รอด
โอ้ ได้อีกแล้วบ่าวดำได้อีกแล้วบาทสีทอง
ก็ตอดหัวไอ้ลายจ้ะ เอ้ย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 
ได้อีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้สิก้ออัน
กูไอ้เจาะนี่ใกล้บ่ได้เลย
เออนะสิก้อตาผู้ ถ่ายเอาไปมา
รถเด้อ
นี่แหละพี่น้องปลาเฮาก็ได้หลายเติบพออยู่พอกิน ได้บักหลาย อ้าวได้อีกแล้วพี่น้องมัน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  สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าจัง พบพ้อกันใหม่สบายดีเบ้อสุขุสุคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ว่ามันเลือดปากออกแล้วนะ สบายดีพี่น้อง